สวัสดีครับพี่น้องปองไป มื้อนี้ผมมาที่ วัดถ้ำแสงธรรมนะครับ เอาหมักส้มโอมา ทำบุญถวายน้ำนะครับ เดี๋ยวกาสิพาไปเที่ยวอยู่ในถ้ำนะครับเข้าไปเบิ่งวิวทิวทัศน์กัน นะ แล้วก็มาขอโชคขอพร ขอ เลข อืม สาธุครับ โอ้อันนี้ฝันบ่เนาะ
อยู่ในบาท
อยู่ในบาทแล้วครับสาม
เอาเลย
สามตัว เน้นเน้นตัวใดครับ
สามห้าหก
สามห้าหกสาธุครับ
แล้วก็ หนึ่งแปดสามเก้า
หนึ่งแปดสามเก้า สามห้าหก สาธุครับ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งในบาทนำ หนักหนักหนัก โอ้ ชัดเจนครับอันนี้น่าจะเป็น แปด สองเก้า